แต่งงตรงเนี้ย ตั้งยังไง ตั้งยังไงนะ ยังไงก่อน นี่ สาวสาว นี่ สาวสาว แวบแวบพอนะคะแวบแวบพอ แวบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่เปิ้ลแกะก่อนนะแรงแล้วเขาจะหมุนตามฉัน จริงไหม อะแดปเตอร์มาตรฐานคืออะไรก่อนวะ อะแดปเตอร์มาตรฐานนะเธอ ไหนล่ะ นี่ สาวสาว มันสิโหลดปะนี่ ยังไงก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอ อ๋อนี่นี่มีรีโมทด้วยนะมีรีโมทด้วยนะ อ๋อเวลานั้นเขาก็อย่างนี้ใช่ไหม นี่ สาวสาว ยังไงวะ <laughs> ถ่ายให้ดูนะ ก็ไม่เคยมีเนาะ <laughs> ก็ไม่เคยมีเนาะเธอ ฉันก็เพิ่งมีนี่แหละเดี๋ยวฉันจะลองดูลองทดสอบดูนะ ว่าเขาจะแข็ง โหตกใจหมด เราก็ว่าหาอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะทุกคน ฉันก็งงด้วย ทุกคน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้า จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เราก็ว่าเราสั่งแบบมีไฟมาทำไมไม่ได้ไฟนะ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เกือบแล้ว เมื่อกี้อึ้งไปแป๊บหนึ่งนะสาวสาวๆเดี๋ยวจะให้สาวๆดูนะ ว่า เราได้อะไรมานะคะ การเป็นครีเอเตอร์นะเธอ ยังไงต่อ ใช้ได้แต่กับโทรศัพท์ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่อะไรวะ อันนี้ใส่อะไรก่อนนะเธอ แต่งงตรงเนี้ย ตั้งยังไง ตั้งยังไงนะ ยังไงก่อน แรงแล้วเขาจะหมุนตามฉัน จริงไหม อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่อะไรวะ อันนี้ใส่อะไรก่อนนะเธอ ถ่ายให้ดูนะ ก็ไม่เคยมีเนาะ <laughs> ก็ไม่เคยมีเนาะเธอ ฉันก็เพิ่งมีนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะลองดูลองทดสอบดูนะ ว่าเขาจะแข็ง แต่งงตรงเนี้ย ตั้งยังไง ตั้งยังไงนะ ยังไงก่อน แต่งงตรงเนี้ย ตั้งยังไง ตั้งยังไงนะ ยังไงก่อน แวบๆพอนะคะ แวบๆพอ แวบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลแกะก่อนนะ มันเป็นอะไร เดี๋ยวให้เพื่อนดู เราก็ว่าเราสั่งแบบมีไฟมา ทำไมไม่ได้ไฟนะ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ เกือบแล้ว เมื่อกี้อึ้งไปแป๊บหนึ่งนะ แวบๆพอนะคะ แวบๆพอ แวบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลแกะก่อนนะ มันเป็นอะไร เดี๋ยวให้เพื่อนดู ไปลงทุนอีกแล้วนะทุกคน ลงทุนอะไรก่อน เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สาวๆสาวๆฉันมีอะไรจะให้พวกเธอดู แวบๆพอนะคะ แวบๆพอ แวบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลแกะก่อนนะ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่อะไรวะ อันนี้ใส่อะไรก่อนนะเธอ ถ่ายให้ดูนะ ก็ไม่เคยมีเนาะ <laughs> ก็ไม่เคยมีเนาะเธอ ฉันก็เพิ่งมีนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะลองดูลองทดสอบดูนะ ว่าเขาจะแข็ง <sighs> ว้าว อ้าว สาวสาวๆเดี๋ยวจะให้สาวๆดูนะ ว่าเราได้อะไรมานะคะ การเป็นครีเอเตอร์อย่างนี้เหรอเธอ ง้างงี้เหรอ ง้าง ง้างงี้ แวบๆพอนะคะ แวบๆพอ แวบแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่เปิ้ลแกะก่อนนะ แรงแล้วเขาจะหมุนตามฉัน จริงไหม มันสิโหลดปะนี่ ยังไงก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ สาวสาว นี่ นี่ เดี๋ยวไปศึกษาดูกันอีกที เดี๋ยวค่อยมา มาบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆแล้วมันทำยังไง มันทำยังไง มันทำยังไงก่อนเธอมันทำยังไงอ่ะอันนี้อันนี้ไฟยังไม่ต้องใส่หรอก โหตกใจหมด เราก็ว่าขาอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูคู่มือแป๊บหนึ่งนะทุกคน ฉันก็งงด้วย อ่าขาง้างขาง้างแล้วไง นี่เห็นไหมฉันลงทุนนั้นเนี่ยฉันทำครีเอเตอร์นี่ฉันลงทุนนะ มาแกะยากแค่ละ แทนแทนแทน มาแกะยากแค่ละ แทนแทนแทน มันเป็นอะไรเดี๋ยวให้เพื่อนดูแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ สาวสั่งอย่างนี้เหรอเธอง้างงี้เหรอ ง้าง ง้างงี้เธอฉันคิดว่าพ่อเมียว่ามันต้องใส่อะไรนะ นี่มันดึงอย่างนี้เหรอ มันต้องดึงเหรอเธอมันต้องดึงอย่างนี้เหรอ เสร็จแล้วเราก็ อ๋อนี่นี่มีรีโมทด้วยนะมีรีโมทด้วยนะ อ๋อเวลานั้นเขาก็อย่างนี้ใช่ไหม ว้าว อ้าว มาแกะยากแค่ละ แทนแทนแทน แล้วมันทำยังไง มันทำยังไง มันทำยังไงก่อนเธอมันทำยังไงอ่ะอันนี้อันนี้ไฟยังไม่ต้องใส่หรอกแล้วมันทำยังไง มันทำยังไง มันทำยังไงก่อนเธอมันทำยังไงอะอันนี้อันนี้ไฟยังไม่ต้องใส่หรอกอย่างนี้เหรอเธอง้างงี้เหรอ ง้าง ง้างงี้ลงทุนอีกแล้วนะทุกคน ลงทุนอะไรก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สาวสาวสาวฉันมีอะไรจะให้พวกเธอดูจะลงทุนอีกแล้วนะทุกคน ลงทุนอะไรก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สาวสาวสาวฉันมีอะไรจะให้พวกเธอดู นี่ นี่อันนี้ใส่อะไรอ่ะ อันนี้ใส่อะไรวะ อันนี้ใส่อะไรก่อนนะเธอ